สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้ผมจะมาแนะนำโครงสร้างการยิงแอด Facebook ที่ผมไปทดลองแล้วมันได้ผลนะครับ ก็อยากจะเอานำมาเสนอให้คุณลองไปทดลองใช้ดูนะครับ ถ้าคุณเคยยิงแอด Facebook อยู่ด้วยตัวจัดการโฆษณา และเคยทดลองใช้โครงสร้างการยิงแอดแบบ ซี บี โอ ที่ผมเคยแนะนำให้กับคุณในวิดีโอตัวก่อนๆนะครับ ถ้ามันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยลอง เอาโครงสร้างตัวนี้ไปใช้ดูครับเผื่อมันจะได้ผลนะครับ ผมทดลองแล้วเลยเล่าให้คุณฟังนะครับ ผมทำเป็นข้อมูลให้คุณแล้วนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงโครงสร้าง Facebook Ad ที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ ผมแนะนำไปหลายตัวนี้เป็นตัวล่าสุดที่ผมแนะนำ ผมมาย้อนอดีตนิดนึงนะครับ วิดีโอตัวก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำให้คุณทำถ้าคุณทำโฆษณาบน Facebook ใช้ตัวจัดการโฆษณา ผมจะให้คุณแนะนำให้คุณสร้างโครงสร้าง Facebook แบบนี้เลยนะครับ เป็นหนึ่งแคมเปญมีสัก สองถึงสาม กลุ่มเป้าหมายหรือชุดโฆษณา นี่นะครับ แล้วก็เปิด ซี บี โอ Campaign Budget Optimization เอาเงินโฆษณาไว้บนแคมเปญ และให้ เอ ไอ ของ Facebook เป็นคนจัดการว่า กลุ่มเป้าหมายไหนดี โฆษณาของ Facebook ก็จะจัดการให้ส่งเงินโฆษณาส่งโฆษณาไปกับตัวนั้นมากที่สุด พอคุณรันไปโฆษณาไปสักระยะหนึ่งเช่น เจ็ด วัน สิบสี่ วันคุณกลับมาดูเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่าชุดโฆษณาตัวไหนดี ชุดโฆษณาก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันรันโฆษณาและได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ใน และระยะหลังๆเนี่ยผมก็ไม่เริ่มไม่ค่อยแน่ใจ เพราะบางครั้งมันก็ดี บางครั้งมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นผมเลยทำวิดีโออีกตัวตัวนี้ขึ้นมา ในกรณีที่คุณใช้โครงสร้างแบบนี้อยู่ตามที่ผมเคยแนะนำสมัยก่อนเนี่ย แล้วมันไม่ค่อยได้ผลเนี่ย ผมเลยมาแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ นี่เป็นโครงสร้างตัวใหม่ที่ผมแนะนำง่ายกว่าน้อยกว่านะครับ นี่ผมเขียนอย่างนี้นะครับ ถ้าอันแรกไม่ work คือตัวตะกี้นะครับ ลองโครงสร้างแบบนี้นี่ครับ โครงสร้างแบบนี้คล้ายๆกัน แต่เราจะเอาแค่ชุดโฆษณาตัวเดียว หนึ่งแคมเปญ หนึ่งชุดโฆษณา และภายใต้ชุดโฆษณาคุณอาจจะมีโฆษณาสัก สองถึงสี่ ตัวนะครับ ตามรูปเลย ผมยังใช้ ซี บี โอ อยู่นะครับ มีชุดโฆษณาคือกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง แล้วก็มีโฆษณาผมแนะนำไว้แถวๆ สองถึงสี่ ตัว ผมใส่ สี่ ตัวเลย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดจะเป็นแบบนี้ครับ ในชุดโฆษณาตัวเนี้ยสมัยก่อนคุณอาจจะยิง สองถึงสาม กลุ่มเป้าหมาย ผมจะให้คุณรวมกลุ่มเป้าหมายเข้าด้วยกันเลยครับ เหลือชุดโฆษณาชุดเดียวเป็นแบบนี้เลยครับ ส่วนไอ้ตัวโฆษณาอันนี้ผมทำตัวอย่างเป็น สาม จริงๆ ขอให้มีทั้ง สองถึงสี่ คุณก็รวมชุดโฆษณาเข้าด้วยกันเลยครับ มาเป็นแบบนี้เลยครับ แต่เรายังเปิด ซี บี โอ อยู่ ความหมายคือเรายังเอาเงินไว้บนแคมเปญอยู่ แล้วก็เปิด ซี บี โอ Campaign Budget Optimization สมัยใหม่เป็น Advantage Plus Budget Advantage Plus ชื่อประมาณอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้แคมให้ Facebook ยังส่งโฆษณาให้กับเราโดยใช้ เอ ไอ สิ่งที่เราต้องการคือ ตัวข้างล่างนี้ครับ เรามีโฆษณาประมาณ สี่ ตัว เพราะงั้น Facebook จะหมุนเวียนส่งไปที่กลุ่มเป้าหมายชุดโฆษณาตัวเดียวกัน ตัวไหนดีสุดก็จะไปมากสุด ผลลัพธ์ก็จะได้มากที่สุดนั่นเอง แต่ตรงชุดโฆษณาเนี่ยมันมีข้อดีที่ทำแบบนี้ครับ นี่เป็นที่ผมไปศึกษาจากคำแนะนำ Facebook หลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ ข้อดีมี สอง อย่างครับ ผมสรุปเป็นอย่างนี้ให้คุณดูครับ ข้อดีในการทำโครงสร้างที่ผมแนะนำเนี่ยหนึ่งแคมเปญหนึ่งชุดโฆษณาเนี่ยหนึ่งลดการทับซ้อนของกลุ่มเป้าหมายนะครับ เพราะว่าเราลดลงมาแล้วยุบมันเหลือชุดโฆษณาเดียวงั้นมันจะไม่ทับซ้อน ถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยมันมีโอกาสทับซ้อนเห็นไหมครับ ชุดโฆษณาหนึ่งอาจจะทับซ้อนชุดโฆษณาสองงั้นมันมีโอกาสที่โฆษณาจะส่งไปแล้วแข่งกันเอง งั้นมาผมเลยมาทำแบบนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณ เพื่อที่จะทำให้ถ้าสมมติตัวแรกมันไม่ดีแบบนี้แบบแรกไม่ดีลองทำแบบนี้อยู่ เพราะว่าแบบนี้ชุดโฆษณาไม่ทับซ้อนกันแล้ว Facebook ก็จะมีโอกาสส่งไปที่ไม่ต้องแข่งกันเอง อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าก็ได้ นั่นเป็นข้อดีตัวแรกนะครับข้อดีตัวที่สองออกจาก learning phase ได้เร็วกว่า เหตุผลก็เพราะว่าเรารวมชุดโฆษณามาไว้ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดผลลัพธ์ของการทำโฆษณา มันก็จะมากองที่แค่ชุดโฆษณาตัวเดียว ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณยิงแอดแบบข้อความ เวลายิงแอดไปได้ข้อความทักเข้ามา มันก็มากองที่ชุดโฆษณาตัวนี้ตัวเดียวเลย งั้นมันจะได้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่า ถ้าจากหลักการ Facebook บอกว่าต้องการผลลัพธ์ถึง ห้าสิบ ผลลัพธ์ ถึงจะออกจาก learning phase ได้ เพราะฉะนั้นการยุบชุดโฆษณาหรือ merge กันให้เหลือตัวเดียวเนี่ยโอกาสที่ได้ ห้าสิบ ข้อความก็มีมากกว่า ถ้าเป็นแบบแรกแบบแรกเนี่ยข้อด้อยของมันคือการเรียนรู้อาจจะนานหน่อย เพราะมันแตกเป็น สาม ชุดโฆษณากว่าแต่ละชุดโฆษณาได้ ห้าสิบ ผลลัพธ์ก็นานกว่า เพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้ข้อดีก็คือจะออกจาก learning phase เร็ว พอออกจาก learning phase เร็ว โอกาสที่ Facebook จะยิงได้แม่นยำมากขึ้นก็มีมากกว่า นั่นเป็นข้อดีข้อที่สองของการใช้ชุดโฆษณาแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อสุดท้ายครับ ในความคิดที่ผมยังใช้ยังใช้ ซี บี โอ อยู่ ความหมายก็คืออย่างนี้ครับ เรายังอย่างน้อยเรายังใช้ เอ ไอ ของ Facebook อยู่ถึงจะเป็นโครงสร้างแบบนี้ก็ตาม ถึงเราจะมีหนึ่งแคมเปญหนึ่งชุดโฆษณาก็ตาม แต่เราวางตัวโฆษณาไว้ถึง สี่ ตัว เราใช้ ซี บี โอ เหมือนเดิม แต่คราวนี้เพื่อให้ Facebook เป็นคนจัดการโฆษณาให้กับเรา ยิงไปที่กลุ่มเป้าหมายเดิมนี่แหละ เพียงแต่จะเอาโฆษณาตัว หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ไปดี เราไม่บังคับละ Facebook ช่วยหน่อย โดยเรียนรู้จากการยิงของเขาว่าส่งโฆษณาตัวไหนไปและได้ผลลัพธ์มากที่สุด โฆษณาตัวนั้นก็จะส่งไปมากที่สุดนั่นเอง เวลาคุณรันโฆษณาไป เจ็ด วันถึง สิบสี่ วันคุณกลับมาดูคุณจะเห็นเลยว่าโฆษณาตัวไหน Facebook ส่งไปมากที่สุด ดูจาก impression ก็พอจะเห็น ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้การเรียนรู้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโฆษณาตัวที่ หนึ่ง ถูกส่งไปมากที่สุดทำให้เรารู้เลย อ๋อ Facebook มองแล้วว่าโฆษณาตัวนี้ดีที่สุดทำให้เราสามารถที่จะทำโฆษณาตัวที่ ห้า ตัวที่ หก ตัวที่ เจ็ด มาเสริมได้โดยที่เรียนรู้จากโฆษณาตัวที่ หนึ่ง ถ้าเป็นผมทำเนี่ยผม run ไป เจ็ด วันเนี่ยสมมุติว่าโฆษณาตัวที่ สาม ที่ สี่ ไม่ดีเนี่ยผมก็จะปิดตัวที่ สาม ที่ สี่ แล้วผมเรียนรู้จากตัวที่ หนึ่ง ที่ สองมาแล้วเอาใส่เข้ามาเพิ่ม ทำให้โฆษณายังอยู่ที่ สองถึงสี่ ตัวอยู่เสมอ แล้วก็ใช้ ซี บี โอ ให้โฆษณามัน run อยู่แบบนี้นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ที่ผมอยากจะนำเสนอโครงสร้างแบบนี้ในกรณีที่แบบแรกที่ผมเคยแนะนำไปแล้วมันไม่ work คุณลองทำแบบนี้ดู แล้วมันก็เป็นโครงสร้างที่ง่ายด้วย นะครับ ที่ง่ายด้วยหนึ่งแคมเปญหนึ่งชุดโฆษณาเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าจะทำให้มันเต็มเต็มขึ้นไปอีก สมมุติว่าคุณมีทักษะแล้วมีประสบการณ์แล้วเนี่ย คุณอาจจะแยกเป็นสองแคมเปญก็ได้ นะครับ แคมเปญแรกเหมือนที่ผมว่าเลยยิงไปที่กลุ่มเป้าหมายหลัก โดยกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยมี interest มีพฤติกรรม behavior ที่รวมๆกันเลยหลายอย่างรวมกันเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วพออีกแคมเปญหนึ่งเนี่ยเป็น remarketing แสดงว่าแคมเปญซ้ายอาจจะไปให้โฆษณาส่งไปหาคนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักคุณเลย ไม่รู้จักแบรนด์ของคุณไม่เคยเข้ามาในเพจของคุณไม่เคย inbox เข้ามาเลย ให้เขาส่งไปหาเรื่อยๆ อาจจะใช้ budget มากกว่าใส่เงิน budget ไว้ตรงนี้ คุณสร้างอีกแคมเปญหนึ่งโครงสร้างเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ชุดโฆษณาหรือกลุ่มเป้าหมาย คุณใช้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายกำหนดเอง Custom Audience พวก Remarketing คนที่เคย Inbox คนที่เคยเข้าเว็บไซต์ ใช้ Pixel อย่างนั้นนะครับ หรือคนที่เคยดูวิดีโอของคุณ แล้วคุณก็ ส่งโฆษณาไปอาจจะใช้เงินน้อยหน่อย ตัวโฆษณาอาจจะไม่เหมือนกัน ฝั่งขวาอาจจะเป็นอะไรที่เขาน่าจะรู้จักแบรนด์เราแล้ว เราต้องส่งข้อมูลเชิงลึกไป อาจจะเป็นโปรโมชั่นเพื่อจะกระตุ้นเขา ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นอะไรที่กว้างหน่อย เพื่อจะไปหากลุ่มเป้าหมาย คนใหม่ๆ นี่ก็เป็นวิธีที่จะใช้ นะครับ ซึ่ง ในความคิดผมโครงสร้างนี้มันก็ โครงสร้างนี้มันก็โอเค แต่ถ้าคุณจะ scale up เนี่ยมันอาจจะยากหน่อย ยกความหมายของผมคือมันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีงบโฆษณาไม่ถึงกับใช้มากนักต่อวันนะครับ ในความคิดผมเนี่ยอยู่แถวๆสามร้อยบาทถึง สามพัน บาทต่อวันเนี่ยโครงสร้างแบบนี้น่าจะโอเค เพราะว่ามันเป็นแค่ชุดโฆษณาเดียว แต่ถ้าคุณใช้เงินมากกว่านี้อาจจะต้องปรับโครงสร้างหรือต้องสร้างแคมเปญ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าในคนทั่วไปตามความเข้าใจผมเขาใช้เงินแถวๆสามร้อยบาทห้าร้อยบาทพันบาทผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วงั้นผมก็เลยนำทำเป็นวิดีโอขึ้นมานะครับเพื่อจะนำเสนอทางเลือกให้กับคุณเป็นโครงสร้างที่ผมทดลองแล้วมันก็ได้ผลนะครับในเงินไม่มากนักเนี่ยในสาม สามร้อยถึง สามพัน บาทเนี่ยคุณแค่สร้างแคมเปญโฆษณาตัวเดียวชุดโฆษณาเดียวรวมเข้าด้วยกันเลยที่คุณเคยยิงมาแล้วก็ใส่ ad เข้าไปมากหน่อย สองถึงสี่ ตัวเปิด ซี บี โอ และให้โฆษณา run ไป นะครับนี่แล้วข้อดีก็อย่างที่ผมว่าลองทดลองใช้ดูนะครับในผมให้สองทางเลือกคำนี้เป็นทางเลือกล่าสุดตัวนี้เป็นตัวที่ผมทดลองใหม่แล้วผมทดลองมาพอสมควรแล้วผมคิดว่ามันก็ใช้ได้ อารมณ์ประมาณว่าเมื่อเวลานานขึ้น Facebook เขา เอ ไอ ของเขาเก่งมากขึ้น เพราะงั้นเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ง่ายกว่า แล้วก็ปล่อยให้ เอ ไอ ของ Facebook จัดการมากขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ นี่เป็นข้อมูลของวันนี้ครับ ผมทำคอนเทนต์ทุกๆอาทิตย์แล้วส่งให้คุณดูทุกๆอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับ เป็นการยิงแอดบน Facebook บน Google ส่งให้คุณดูอาทิตย์หน้าครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ